มีใครรู้จักเมนูซาเตกันบ้างครับ เดี๋ยว Sararif จะพาทุกคนมากินร้านซาเตย่านจะบังติกอ ก็ร้านที่พามาเนาะชื่อว่าร้านกะนีซาเต ซึ่งจริงๆอ่ะย่านเนี้ยมีร้านซาเตขายอยู่เยอะ อีกเมนูที่ร้านนี้ขายเองก็จะเป็นเมนูรอเยาะเนาะ ซึ่งอาหารเนี่ยเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนสามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งร้านเนี่ยมีให้บริการทั้งแบบคนที่แบบอยากจะเอาไปทานกินที่บ้าน หรือว่าอยากจะนั่งที่ร้านก็ได้เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่เอาไว้ใส่ในรอเยาะนะครับ ก็จะมีกุ้งทอด มีไข่ต้ม มีหมี่วุ้นนะครับ ซึ่งตัวรอเยาะแล้วก็ซาเตก็จะใช้ตัวน้ำแกงเดียวกัน ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นน้ำแกงถั่ว ซึ่งร้านเนี้ยก็จะเป็นร้านเก่าแก่เลยนะครับ สังเกตภาพบรรยากาศสิ โอ้โห มีความขลัง ตอนนี้เราเองก็ได้เมนูกันแล้วนะครับ ซึ่งเมนูแรกก็จะเป็นรอเยาะนะครับ เดี๋ยวเราลองมากินกัน ก็เมนูรอเยาะเนาะก็จะเป็นเมนูท้องถิ่นของคนที่นี่นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีตัวกุ้งทอด มีหมี่วุ้นนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำแกงถั่วหวานๆ ภายในจานเองก็นิยมใส่ผักด้วยนะครับ ซึ่งเขาอะนิยมใส่ผักกาดแล้วก็ถั่วงอก แล้วก็มีไข่ต้มอีกหนึ่งฟองที่เอาไว้ทานคู่กัน ต่อมาก็จะเป็นเมนูซาเตนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะตัวซาเตก็มีความคล้ายกับสะเต๊ะ แต่ความต่างของซาเตอ่ะตัวเนี้ยก็จะมีข้าวปั้นมาด้วย ซึ่งปกติสะเต๊ะอ่ะก็มักจะมีแค่ตัวเนื้อย่างแล้วก็ตัวน้ำแกงอย่างเดียว พอทานของอาหารหลักเสร็จร้านนี้เองก็มีน้ำแข็งใสด้วย เราสามารถเลือกหน้าได้หลายอย่างเลย ซึ่งตัวท็อปปิ้งของน้ำแข็งใสอ่ะก็จะมีทั้งขนมปัง มีเผือก มีผลไม้อะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ มีใครที่เคยมาร้านนี้กันบ้างครับ เป็นยังไงชอบเมนูไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า มาคอมเมนต์กันหน่อย